สระแก้วครับจัดอบรมพัฒนาการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพเป็นการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วได้ร่วมกับโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยวัฒนานครจัดโครงการอบรมพัฒนาการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพและมอบใบรับรองแก่ผู้สำเร็จหลักสูตรการอบรม โดยนายสุรินทร์แสงทองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในกิจกรรมครั้งนี้ครับ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับก็บอกว่าการจัดอบรมพัฒนาการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพเพื่อส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ด้านการนวดแผนไทยให้กับประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมเอกลักษณ์การดูแลสุขภาพด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและเป็นการพัฒนาต่อยอดการนวดแผนไทยในการรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วครับจำนวน ยี่สิบ คน โดยที่มีคณะวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วและที่โรงพยาบาลวัฒนานครครับมาให้ความรู้ สำหรับการนวดแผนไทยถือเป็นศาสตร์ที่ล้ำค่าของไทยเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาช้านานครับใช้ในการดูแลสุขภาพช่วยบำบัดอาการเจ็บป่วยให้ทุเลาลงได้กระทั่งเป็นที่ยอมรับครับในระบบการแพทย์แผนปัจจุบัน เห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามีการดูแลรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะการนวดไทยในสถานบริการสาธารณสุขทั้งภาครัฐและก็เอกชน มีมากขึ้นอย่างแพร่หลายตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีการจัดการเรียนการสอนและการฝึกอบรมอย่างเป็นระบบก็สามารถผลิตบุคลากรด้านการนวดให้มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นตอบสนองการขยายตัวอย่างรวดเร็วของการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยรวมทั้งยังช่วยรองรับการจ้างงานและการปฏิบัติงานด้านการนวดไทยในอนาคตได้ดีด้วยครับ
ท่านอาจารย์ท่านสอนละเอียด แล้วก็สอนดีแล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือว่าใช้รักษาผู้ป่วยนะคะ หรือใช้รักษาก็คือใช้แบบว่าบำบัดคนที่เป็นโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคไหล่ติด คอตกหมอนสะบักจม ตรงนี้หนูก็ตั้งปณิธานไว้ว่า ถ้าเกิดหนูเรียนจบจากที่นี่แล้ว สิ่งที่หนูจะทำก็คือหนูจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ทำให้ถูกต้องตามที่ท่านอาจารย์ได้สอนมานะคะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วก็อยากจะส่งเสริม อาชีพนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสระแก้วนะครับอย่างน้อยเขาก็มีงานทำ นะครับมีอาชีพนะครับอยู่กับ ครอบครัวนะครับไม่ต้องเดินทางไปทำงาน ที่อื่น นะครับแล้วก็ การนวด แผนไทยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น ศิลปะประจำตัวนะครับก็สามารถไป ประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับก็ได้มีการ จัดอบรมขึ้นนะครับเป็นประจำทุกปีโดยร่วมกับทาง โรงพยาบาลวัฒนานครสาธารณสุข อำเภอวัฒนานครจัดอบรมขึ้น
ส่วนของธุรกิจนวดแผนไทยนะคะยังคงไปได้ดีเลยในเมืองใหญ่ๆ
ครับ
อย่างเช่นเมืองท่องเที่ยวพัทยาเนี่ยเราเห็นชัดเจน
ฮะ
มีร้านนวดค่อนข้างที่จะมาก ไม่รู้ว่าชาวต่างชาติเนี่ยคือเขาปวดเมื่อยมาเขาก็ต้องการผ่อนคลายต้องการนวดนะคะ
เออ ครับ
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่สำคัญที่จะสร้างรายได้
นี่ถ้าผมได้ได้ไปอยู่ต่างประเทศนะผมจะเรียนนวดก่อนเหมือนกันอ่าเมื่อก่อนนี่เกือบได้ไปต่างประเทศแล้วไม่ได้มาอ่านข่าวนี่ละ
ค่ะ เพราะไม่ได้เรียนนวดไปก่อน
ไม่ได้เรียนนวดไปก่อน
<laughs> ค่ะคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากร